Ford เป็นแบรนด์รถยนต์ที่มีชื่อเสียงในเรื่องรถกระบะปิกอัพมากที่สุดในปัจจุบันก็ว่าได้ เพราะการเป็นอันดับหนึ่งในตลาดรถกระบะขนาดใหญ่หรือ Full Size ที่จำหน่ายในสหรัฐอเมริกาเป็นหลัก ยอดขายในปี 2020 ที่มากถึง 367,387 คัน และเป็นอันดับหนึ่งในตลาดนี้มานานหลายสิบปีแล้ว ย่อมไม่มีใครที่กล้าปฏิเสธ ถึงการเป็นหนึ่งในตลาดนี้ของ Ford และดูเหมือนว่า Ford จะเริ่มรู้ถึงจุดแข็งของตัวเองเมื่อ 3-4 ปีก่อน ด้วยการกลับมาทำตลาด Ford Ranger ในสหรัฐอเมริกาอีกครั้ง ที่แม้ว่าจะยังไม่สามารถครองอันดับหนึ่งในตลาดรถกระบะขนาดกลางที่อเมริกาได้ แต่ก็ถือว่ายอดขายไม่ได้เลวร้ายนัก อีกอย่าง Ranger ก็ถือว่าเป็นรถกระบะรุ่นที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในยุโรป และขายดีในอันดับต้นๆ ในตลาดอื่นๆทั่วโลก การแบ่ง segment ให้มากขึ้นไปอีก อาจจะทำให้บริษัทมีโอกาสขยายตลาดรถกระบะได้มากขึ้น นั่นจึงเป็นที่มาของการเตรียมเปิดตัวรถกระบะขนาดเล็ก อย่าง All New Ford Maverick ที่เริ่มมีภาพ Spy Shot หลุดออกมาให้เห็นกันถี่ขึ้นในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมา ก่อนที่จะมีการเปิดตัวในปลายปี 2021 นี้ ซึ่งน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ไล่เลี่ยกับการเปิดตัว All New Ranger Generation ใหม่ การมีรถกระบะทั้ง 3 รุ่นทำให้ Ford สามารถครอบคลุมตลาดรถกระบะปิกอัพทั้งขนาดใหญ่ ขนาดกลาง และขนาดเล็ก การทำตลาดรถกระบะ 3 รุ่นภายในปี 2021 นี้ทำให้ไม่มีใครกล้าที่จะคิดว่า Ford มีแผนในการแนะนำรถกระบะพันธุ์ใหม่เพิ่มเข้ามาอีก โดยเป็นการต่อยอดมาจาก SUV สุดร้อนแรงแห่งปี 2020 อย่าง Bronco ที่เรื่องนี้เคยมีความเป็นไปได้จากข่าวลือ ที่นำเสนอโดยนิตยสารออโตโมบิลเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2020 ที่ผ่านมา แต่ก็ไม่มีใครให้ความสนใจมากนัก เพราะในช่วงนั้น ข่าวการเตรียมเปิดตัว All New Maverick ก็เริ่มมีออกมาประปราย และคนส่วนใหญ่ก็ยังคิดว่า Maverick เป็นการตีข่าวเพื่อสร้างสีสันมากกว่า ทำให้ข่าวของ Bronco Pickup ดูจะเป็นเรื่องที่ไม่มีความเป็นไปได้มากขึ้นไปอีก แต่ล่าสุดสมาชิกฟอรัมของเว็บไซต์ Bronco 6G ได้ออกมาตั้งข้อสังเกต ว่าในคลิปวิดีโอหนึ่งของ Ford ที่มีการเผยแพร่ในวันที่ 20 พฤศจิกายน ปี 2020 ตามที่เห็นอยู่นี้ มีการแสดงให้เห็นภาพสเก็ตช์ของรถกระบะรุ่นหนึ่ง ที่ใช้พื้นฐานมาจาก Bronco โฉมใหม่ ซึ่งเมื่อมองผ่านๆแล้วอาจจะคิดว่ามันคือ Bronco รุ่นมาตรฐานทั่วไป เพราะกระบะท้ายมีขนาดเล็ก แต่เมื่อพิจารณาโดยละเอียด เราจะเห็นภาพสเก็ตช์ของ Bronco Pickup อยู่หลายภาพ นั่นทำให้ประเด็นข่าวที่นิตยสารออโตโมบิลหยิบยกขึ้นมาเมื่อหลายเดือนก่อน เริ่มมีน้ำหนักขึ้นมาทันที โดยในขณะนั้น Automobile เชื่อว่า Ford มีแผนในการเปิดตัวรถรุ่นนี้ค่อนข้างจะแน่นอน แต่ยังไม่ทราบว่า Ford จะทำการเปิดตัวขึ้นเมื่อไหร่ เพียงแต่ระบุว่า เราจะไม่เห็นรถกระบะน้องใหม่รุ่นนี้ก่อนกลางปี 2024 ซึ่งเป็นการอ้างอิงจากแหล่งข่าวของ Automobile เอง โดยยังเผยอีกว่า ขุมพลังของ Bronco Pickup รุ่นสูงสุด จะต่างไปจากที่ใช้กับ Bronco SUV ที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ EcoBoost V8 ความจุ 3.0 ลิตร โดยมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน V8 ความจุ 5.0 ลิตร เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด ในขณะที่รุ่นต่ำลงไปจะใช้ขุมพลังเหมือนกัน คือเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบความจุ 2.3 ลิตร ที่มีทั้งเกียร์ธรรมดา 7 สปีด และเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด และเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ V6 ความจุ 2.7 ลิตร ที่มีเพียงรุ่นเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดเท่านั้น แหล่งข่าวของ Automobile ยังเผยอีกว่า Bronco Pickup จะมาพร้อมอุปกรณ์และฟีเจอร์ต่างๆเหมือนกับ Bronco รุ่นมาตรฐาน แต่ Bronco Pickup จะมีเพียงรุ่น Crew Cab ที่เป็นตัวถังแบบ 4 ประตูเท่านั้น มีการวิเคราะห์จากสื่อต่างๆว่า เหตุจูงใจในการเปิดตัวรถกระบะใหม่อีกหนึ่งรุ่น ทั้งที่มีรถประเภทนี้อยู่แล้วถึง 3 รุ่นในตลาด ก็เพราะ Ford ต้องการชิงส่วนแบ่งตลาดจาก Jeep Gladiator รถกระบะทรงพิเศษที่เจาะตลาดเฉพาะกลุ่ม ซึ่ง Ford มองว่าตลาดมีขนาดใหญ่พอที่จะลงทุนในการผลิตรถกระบะอีกหนึ่งรุ่น เข้ามาแข่งขันกับ Jeep เหมือนกับที่เปิดตัว Bronco SUV แข่งกับ Jeep Wrangler นั่นเอง สำหรับช่วงเวลาของการเปิดตัว Bronco Pickup อย่างที่ได้เกริ่นไปข้างต้น คาดว่าจะเกิดขึ้นตั้งแต่กลางปี 2024 เป็นต้นไป พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ